มีถามมาหลายคนนะครับว่าการลบโปรแกรมเนี่ยเราต้องลบแบบไหนนะครับ ถึงจะถูกวิธีที่สุดนะครับ คือการลบโปรแกรมที่ถูกวิธีที่สุดเนี่ย ที่จริงแล้วมันก็ลบผ่านจาก Windows ก็ได้นะครับ โดยใช้โปรแกรมของตัวบน Control Panel นะครับ บางคนบอกว่าเฮ้ยเราอยากจะลบอ่ะเราลบแบบนี้เลยได้ไหม เข้าไปที่ Drive C แล้วโปรแกรมมันติดตั้งอยู่ที่โปรแกรมไฟล์ กดคลิกขวาลบเลยได้ไหมแบบนี้ลบไม่ได้นะครับ หรือว่ามีโปรแกรมอยู่ในหน้าจอหรือเกมเนี่ยเราจะลบจากหน้าจอตรงนี้ก็ลบไม่ได้นะครับ แบบนี้มันก็ถูกลบออกจากเครื่องนะครับ แต่มันไม่ถูกลบออกไปทั้งหมดนะครับ ถึงแม้ว่าเราจะใช้โปรแกรม Control Panel จัดการในการลบโปรแกรมเนี่ยมันก็ยังลบไม่หมดอยู่ดีนะครับ แต่ก็ลบไปได้ประมาณเกิน 90% นะครับ คราวนี้มาดูวิธีลบดีกว่านะครับ ให้เราไปที่ตัว Control Panel ก่อนก็ได้นะครับ นี่ครับแผงควบคุมครับ Control Panel หรือวิธีเข้าอีกวิธีหนึ่งก็คือเข้าไปที่ My Com ครับ หรือ This PC นะครับ กดถอยหลังครับ Backspace กลับมาหนึ่งทีนะครับ จะเจอคำว่าแผงควบคุม คือมันจะเข้าทางไหนก็ได้นะครับ แล้วก็มาเลือกไอคอนขนาดเล็ก หรือว่าไอคอนขนาดใหญ่ก็ได้ จะเข้าทางไหนก็ได้นะครับ เสร็จแล้วก็จะมีคำว่าโปรแกรมและคุณลักษณะนะครับ ก็ถ้าภาษาอังกฤษก็เป็นโปรแกรม property ประมาณนี้ครับ ที่เป็นรูปดิสเนี่ยเห็นไหมครับรูปดิสคลิกเข้ามา คราวนี้เราก็จะเห็นโปรแกรมในเครื่องเราครับ เห็นไหมครับ อันนี้ก็คือวิธีการลบที่ถูกต้องตามลักษณะของ Microsoft ที่เขาให้มานะครับ ก็เข้ามาที่ในนี้ แล้วคราวนี้เราอยากจะลบโปรแกรมอะไรครับ เราก็เลือก สมมติว่าผมจะลบเกมทิ้งนะครับ นี่ผมจะลบเกมนี้ทิ้ง ก็กดคลิกขวาครับ แล้วก็ถอนการติดตั้ง แล้วกดใช่ครับเรากดใช่ คราวนี้มันจะฟ้องมาครับว่าเฮ้ยคุณจะลบอะไร คุณจะลบทำไม คุณจะลบทั้งหมดเลยไหม คุณจะลบ Data อะไรทั้งหมดเลยไหม ถ้าเราก็ไม่จำเป็นอะไรเราก็กดใช่ใช่ลบทั้งหมดไปเลยครับ แล้วก็จะหายไปเลยจากเครื่อง นี่คือวิธีการลบที่ถูกต้องนะครับ ตามหลักการของ Microsoft ที่เขาตั้งไว้ในบน Windows นะครับ ที่จริงแล้วก็จะมีโปรแกรมลบนะครับ ต่างๆที่ออกมามากมายนะครับ อาจจะลบบ้าง ลบเกลี้ยง ลบไม่หมดนะครับ แต่สุดท้ายเนี่ยถึงเราจะลบขนาดไหนเนี่ย มันก็จะตกค้างอยู่ในเครื่องอยู่ดีนะครับ อาจจะเหลือประมาณสัก 1% 2% 0.5% นะครับ ตกอยู่ในเครื่องบ้าง เล็กๆน้อยๆนะครับ แต่นี่คือวิธีการลบออกจากเครื่องที่ถูกวิธีนะครับสมมติว่าผมจะลบอีกนะครับลบเกมทิ้งนะครับ ไม่เล่นแล้ว กดใช่ ก็กดใช่ไปครับ ก็ลบทิ้ง กดใช่ครับ นี่ครับ ก็คือวิธีการลบออกจากเครื่องที่แท้จริง เราต้องลบผ่านโปรแกรมของตัว Control Panel ที่ Microsoft เขาตั้งไว้ให้นะครับ